สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่ 16 มีนาคม เลขเด่นหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ 5 9 3 4 7 2 6 0 เลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิว 4 0 7 3 1 5 8 เลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ 1 3 2 8 5 แม่นมากขั้นเทพให้เด่น 6 ชุด 2 ตัว 60 61 65 66 67 ในงวดวันที่ 1 มีนาคม เลขเด่นไทยรัฐ 3 8 เข้า 2 ตัวบน 7 3 เข้า 2 ตัวล่าง เดลินิว 7 3 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์มาจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 9 2 0 3 4 3 5 3 6 3 7 3 9 3 0 4 5 4 6 4 7 4 9 4 0 5 6 5 7 5 9 5 0 6 7 6 9 6 0 7 9 7 0 9 0 นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิวมาจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ 1 3 1 4 1 5 1 7 1 8 1 0 3 4 3 5 3 7 3 8 3 0 4 5 4 7 4 8 4 0 5 7 5 8 5 0 7 8 7 0 8 0 นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ มาจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ 1 2 1 3 1 5 1 8 2 3 2 5 2 8 3 5 3 8 5 8 นำเลขเด่นทั้ง 3 สำนักพิมพ์มาเทียบชนมีตัวเลขที่ชนกัน 2 ตัวคือ 3 5 จัดเป็นชุด 2 ตัวได้ 3553 นำไทยรัฐมาเทียบชนกับเดลินิวส์มีตัวเลขที่ชนกันอยู่ 4 ตัวคือ 1 3 5 8 จัดเป็นชุด 2 ตัวได้ 1 3 1 5 1 8 3 5 3 8 5 8 นำเดลินิวส์มาเทียบชนกับบางกอกทูเดย์มีตัวเลขที่ชนกันอยู่ 5 ตัว ได้แก่ 3 4 5 7 0 จัดเป็นชุด 2 ตัวได้ 3 4 3 5 3 7 3 0 4 5 4 7 4 0 5 7 5 0 7 0 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ